โอเค อ่ะ การงานก็ไปแล้วการเงินไปแล้วต่อมาปัญหาชีวิตสุขภาพนะครับใครที่ ลังเลใจเขาเรียกอะไรอ่ะลำบากใจอึดอัดเรื่องนี้อ่ะมาถามกันดีกว่าว่าสุขภาพของเราใน 7-10 วันนี้เป็นอย่างไรนะครับสุขภาพเป็นอย่างไรนะครับอ่ะ กองที่1อธิษฐานนะครับสุขภาพของท่านเป็นอย่างไรกองที่1นะครับสุขภาพเป็นอย่างไรกองที่2ครับกองที่2นะครับ คือถ้าเกิดมันป่วยอ่ะมันทำอะไรมันก็ไม่ดีทั้งนั้นนะครับกองที่3คุณพอสคลิปไว้นะครับแล้วคุณก็เลือกเลยนะครับว่าคุณจะเลือก กองที่1สุขภาพของคุณกองที่2หรือกองที่3อ่ะพอสตัดสินใจนะครับตัดสินใจนะครับ โอเค มาดูกองที่1กัน กองที่1กันมาดูกองที่1กัน สุขภาพของคุณเป็นอย่างไรของคนที่เลือกกองที่1โอ้โห คือถ้าใครเลือกกองนี้ผมบอกเลยว่า ไม่ต้องดูคลิปผมแล้วนะครับคุณปิดไปเลย แนะนำให้สวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็ ไปทำบุญแล้วนั่งสมาธิแล้วบวชชีพราหมณ์3วัน7วันเลยนะครับ ผมค่อนข้างคือเดทเนี่ย แล้วก็ป่วยเนี่ยคือมันป่วยอาการหนักมาก นะครับแต่ว่า ผมจะพูดยังไงดีอ่ะ มันเป็นการทำนายแล้วกันนะครับแต่ผมทำนายค่อนข้าง เข้ากรอบใช้คำนี้ก็ไม่ได้อยากจะพูดเลย เขาใช้คำว่าเข้ากรอบแล้วกัน คือแนะนำให้ทำบุญตักบาตร สวดมนต์นั่งสมาธิอย่างหนัก นะครับแล้วก็ทำใจนิดนึงว่าอะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิดคนเรามันมีเรื่องของบุญเรื่องของกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแนะนำว่าอันนี้ถ้าได้ชุดนี้เนี่ยขอให้ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะครับว่าคุณได้ชุดนี้แล้วกังวลมากถ้ากังวลมากเดี๋ยวผม จะ เปิดไพ่เป็นกรณีพิเศษให้อีกทีละกันกองนี้ถือว่าหนักนะครับถือว่าสุขภาพคุณ ย่ำแย่แล้วก็ทรุดโทรมหนักทีเดียวนะครับคุณเห็นไหมมันได้ไพ่เดทกับไพ่ป่วย คู่เลยนะครับมันแย่มากเลย อ่ะผมผ่านให้นะเพราะว่ามันก็ไม่อยากให้เกิดแบบนี้ขึ้นกองที่2สุขภาพของคุณนะครับ โอเค กองนี้สุขภาพของคุณที่ป่วยอยู่จะหายแน่นอนครับหายในระดับถ้าเป็นอยู่ประมาณ 80% ก็หายเหลือความป่วยไข้แค่สัก30หรือ 20% แล้วก็ ชีวิตจะ ดีและค่อนข้างราบรื่น แอบมีความลำบากเรื่องการเงินนิดนึงนะครับแต่ก็ยังดีอยู่นะครับเรื่องสุขภาพนะเรื่องสุขภาพนะเพราะชุดนี้คือสุขภาพ ดีในระดับที่กินเที่ยวได้อย่างอร่อยนะครับกินข้าวอร่อยกินข้าวไข่เจียวข้าวกะเพราอร่อยนะครับ แล้วก็ถามว่าจะดีขึ้นอีกไหมจะหายขาดไหมมีสิทธิ์ครับอันนี้มีสิทธิ์มากเลยนะครับโอ้ไพ่ชุดนี้ค่อนข้าง กองแรกนี่โหดมากกองนี้ไม่มีอะไรผ่านนะครับสุขภาพของคุณถ้าเป็นอยู่ป่วยอยู่ก็จะหายในไม่ช้านะครับใช้เวลาหน่อย แล้วก็จะหายนะครับแล้วก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดกองที่2ส่วนกองที่3กองนี้นะครับสุขภาพของคุณเป็นอย่างไร ปึ้ง ปึ้งโอเคอันนี้อยู่ เป็นแบบ รอ เขาไม่ตัดสินเขาบอกว่า เทียวไร้เทียวคือต้องรอระหว่าง แต่ว่าไพ่ใบแรกมันไม่ได้บอกว่าเลวร้ายก็คือว่ารอว่าจะหายมากกับหายน้อยแต่ว่าหายคือยังอาจจะมีอาการหลงเหลือตกค้างอยู่แต่ก็ดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดแต่เขาบอกเหมือนว่านะ ให้คุณนะนั่งสมาธิสวดมนต์นะครับแล้วก็ มีเทวาอารักษ์ดูแลปกปักรักษาคุณอยู่ ก็ ทำใจให้สงบแล้วก็จะผ่านไปได้ในระดับที่โอเคครับ ก็อย่างที่บอกนะครับไพ่ชุดที่1ใช่ไหมครับชุดที่2ชุดที่1ชุดที่2ใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมจะลืมไง ชุดที่1ชุดที่2แล้วก็ชุดที่3นะครับเดี๋ยวชุดที่2ไม่เข้าเฟรม มาขวาสุดชุดที่1อันนี้2และอันนี้3โอเคเข้าเฟรมหมดละนะครับ ก็ลืมถ่ายภาพเดี๋ยวผมถ่ายภาพไว้จะได้เข้าเฟรมแล้วเอาไว้ใช้ด้วย นะครับก็ขอบคุณแล้วครับแล้วก็ฝากส่งให้คนที่คุณรักลองดูว่าปัญหาเรื่องสุขภาพของคุณเป็นอย่างไรนะครับเอาใจช่วยทุกคนนะครับ แล้ว เราจะผ่านมันไปได้นะครับเราจะผ่านไปได้ด้วยกันครับคุณครับ